อาโลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Deltarket นะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนทำฟาร์มเหล็กนั่นเองแล้วก็ฟาร์มเหล็กที่ผมจะมาสอนทำในวันนี้เนี่ยมันทำได้ง่ายมากแล้วก็เร็วมากๆด้วยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะทำยังไงอันดับแรกให้เราหาบล็อกอะไรก็ได้ที่มันกันน้ำกันไฟซึ่งผมอยากได้เป็นบล็อกคอนกรีตและพอเราหยิบบล็อกที่ต้องการได้มาแล้วเนี่ยให้เรานะครับต่อขึ้นไปอีกแปดบล็อกนี่นะครับผมก็ต่อขึ้นไปแปดบล็อกนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนับด้วยเผื่อลืมพอเราต่อแปดบล็อกเสร็จแล้วเนี่ยให้เราดูบล็อกที่แปดนะครับแล้วก็ให้เราต่อมาเลยนะครับขั้นตอนนี้ดูผมก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังกะระยะอยู่เหมือนกันอ่าผมจะอธิบายยังไงดีอ่ะเอาเป็นว่ามันมีพื้นที่ไว้สำหรับวางเตียงวางวิลเลเจอร์แล้วก็วางซอมบี้แล้วกันซึ่งขั้นตอนนี้ท่านผู้ชมลองดูผมก่อนนะแล้วก็ค่อยไปต่อตามนะครับพอได้แบบนี้แล้วเนี่ยให้เราเอากระจกอะไรก็ได้นะครับมาลองวางดูว่ามันมีพื้นที่พอสำหรับการวางเตียงและวางวิลเลเจอร์หรือเปล่าซึ่งให้เราลองนับดูนะครับเป็นสามบล็อกอย่างนี้ก็คือสำหรับวางเตียงแล้วก็ผมนั้นได้ต่อบล็อกมาแบบพอดีเป๊ะๆเลยแล้วก็พื้นที่ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้ก็คือพื้นที่สำหรับให้วิลเลเจอร์มันเดินเล่นเวลาเจอซอมบี้นะครับผมแล้วก็พอเราได้อย่างนี้นะครับให้เราต่อกระจกมากั้นนะครับระหว่างวิลเลเจอร์กับซอมบี้นะเดี๋ยวแม่งไปตีกันตายห่ากันหมดนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมลองดูได้เลยนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นแบบนี้นะครับช่องใหญ่ๆก็คือช่องสำหรับวิลเลเจอร์และช่องเล็กก็คือสำหรับช่องที่ซอมบี้เดินนะครับแล้วพอเราวางกระจกชั้นแรกเสร็จให้เราเพิ่มกระจกขึ้นมาอีกสองชั้นนะครับผมมันจะได้พอดีกันนะโอเคพอเราวางเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนี่มันก็จะเป็นแบบพื้นที่สำหรับให้วิลเลเจอร์เดินได้เลยแล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับและอย่างต่อไปนะครับให้เราเปิด inventory ขึ้นมานะครับแล้วให้เราเอาเตียงออกมาแล้วก็วางให้ครบสามอันนะครับขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือการเอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับมาวางไว้เป็นเพดานนะครับแต่ว่าไม่ใช่บล็อกไม้นะกันไว้ก่อนเดี๋ยวบล็อกไม้ติดไฟนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับทุบกระจกสามบานตรงนี้ออกด้วยนะครับซอมบี้กับวิลเลเจอร์มันจะได้มา say hello กันได้นะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับเอาวิลเลเจอร์มาได้เลยแล้วก็หลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะใช้โหมดชีวิตรอดในการสร้างฟาร์มเหล็กนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เอาวิลเลเจอร์มาด้วยการนั่งรถรางนะครับผมไม่ก็เอาวิธีใดก็ได้ที่ไม่ใช่การเสกนั่นเองแล้วก็ให้เรามาดูนะครับแล้วก็ทุบไปสามบล็อกนะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับเตรียมกล่องกับ hopper มานะครับผม hopper เนี่ยเริ่มต้นเราจะใช้ประมาณสามอันนะครับแล้วก็ให้เราเอา hopper เล็งไปที่กล่องนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมาสามอันนะครับอย่างต่อไปนะครับให้เรานำประตูรั้วนะครับเป็นแบบไหนก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำเป็นแบบที่มันไม่ติดไฟก็คือไม้ในนรกนั่นเองแล้วให้เรานะครับต่อไปให้ครบทุกมุมเลยนั่นเองแล้วก็ตรงมุมตรงนี้ทุบออกด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะแล้วพอเราต่อครบทุกมุมแล้วเนี่ยให้เรามาเปิดประตูรั้วออกทุกอันเลยนะครับนี่นะครับผมเปิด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 ทุกอันไปเลยนะครับแล้วพอเราเปิดรั้วเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานำกระจกแผ่นนะครับผมมาวางไว้ตรง hopper อันหนึ่งแล้วก็เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับมันก็จะได้เป็นสองชั้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปให้เรานำบล็อกอะไรก็ได้ที่มันกันไฟนะครับเอามาวางไว้บนนี้หนึ่งอันบล็อกอะไรก็ได้นะครับบล็อกโง่ๆก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ทุบออกอยู่ดีอย่างต่อไปให้เรานำ trapdoor เหล็กนะครับผมเอามาสักประมาณแปดอันนะครับแล้วก็ให้เรานะครับวางให้ครบสี่มุมแบบนี้แล้วเราก็วางเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่พอเราวางได้ชั้นหนึ่งแบบนี้เราก็ทุบตรงกลางออกนะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับเอาลาวามาเอ่อลาวาโอเค ให้เรานำลาวามาแล้วก็เล็งไปที่กระจกนะครับ เล็งดีๆนะ แล้วก็วางลาวาไปได้เลย พอวางลาวาเสร็จแล้วถ้ามันไม่ผิดพลาดอะไรมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ทุบกระจกด้านล่างออกด้วยนะครับ และเวลาโกเลมมันมาเนี่ยมันเกิดมันก็จะมาโดนลาวาตรงนี้พอดีเลย แต่ถ้าโกเลมมันไม่ได้เกิดในมุมที่เราต้องการเนี่ยให้เราวางน้ำไปอีกสี่มุมนะครับ โอ้โดนลาวา ให้เราวางน้ำนะครับไปอีกสี่มุม แล้วน้ำเนี่ยมันก็จะผลักโกเลมมาตรงกลางนะครับ แล้วโกเลมก็จะย้ำเมโร แล้วมันก็จะโดนลาวาตายนั่นเองนะครับผม และพอโกเลมตายไอเทมมันก็จะ drop ไปที่ hopper แล้ว hopper ก็จะส่งมาที่กล่องที่เราวางไว้นะครับผม และใครที่ทำหน้าตาได้เหมือนผมเป๊ะๆเนี่ยก็คือคุณทำถูกแล้วนะครับ และก็ให้เรานะครับเอาซอมบี้มาด้วยนะครับผม แล้วก็เอาซอมบี้มา พอเราเอาซอมบี้มาแล้วก็วางข้างในได้เลยนะครับ และทีนี้ชาวบ้านกับซอมบี้เนี่ยมันก็จะเริ่ม say hello กันนะครับ แล้วชาวบ้านก็จะเริ่มหวาดกลัว แล้วก็อย่างต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือให้เรานำ anvil กับ name tag มานะครับ เพราะว่ามันจำเป็นนะครับที่จะต้องใส่ name tag ให้กับซอมบี้ของเรานะครับ ถ้าเราไม่ใส่ name tag ให้ซอมบี้ของเราเนี่ย ซอมบี้ของเราเวลาเราเดินไปไกลๆ หรือว่าเราแบบไปสำรวจอะไรประมาณนี้ไปนรกประมาณนี้ซอมบี้เราก็จะหายไปนั่นเอง ก็ให้เราเอา name tag มาใส่ใน anvil แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่ว่าผมนั้นอยากจะตั้งชื่อว่าน้องจุ๋ยนั่นเอง พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็เอาชื่อเนี่ยมาใส่ให้กับซอมบี้ของเราเลย และซอมบี้ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าน้องจุ๋ย อย่าลืมมันกระจกปิดด้วย และฟาร์มของเรามันยังไม่สมบูรณ์ ถ้าวิลเลเจอร์ไม่ได้นอน เพราะอะไรหรอ เพราะว่าวิลเลเจอร์เนี่ยมันต้องนอนสักครั้งนะครับผมก่อนที่โกเลมเนี่ยมันจะเกิดออกมานะ ก่อนที่วิลเลเจอร์จะเรียกโกเลมออกมาได้ พอโกเลมเกิดมาแล้วมันก็จะไปโดนลาวา แล้วก็ของจะไหลลงมาที่กล่องนะครับผม และสำหรับใครที่เหล็กเยอะเกินจนกล่องแม่งเก็บไม่พอแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำกล่องให้มันเป็นซี่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับผม เพราะว่ามันจะได้จัดเรียงกันอย่างสวยงามนะครับ หมายถึงของข้างในมันจะจัดเรียงได้ดีกว่าต่อตรงๆอะนะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอา hopper ไปวางได้เลยนะครับ วางให้เหมือนผมนะ ของมันจะได้ลงไปอีกกล่องหนึ่งได้ พอวิลเลเจอร์ได้นอนสักคืนหนึ่งแล้วตอนเช้ามันก็ยังสร้างผลผลิตเหมือนเดิมนะครับผม นี่เลยเมื่อกี้โกเลมมันเกิดตรงที่ไม่ใช่ตรงกลางอ่ะ แล้วน้ำมันก็จะผลักโกเลมไปให้โดนลาวานะครับผม โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำฟาร์มเหล็กง่ายๆในวันนี้ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ในช่อง Deltarket เนี่ยฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่กำลังรอ Minecraft สองร้อย วันอยู่เนี่ยเออมันกำลังอยู่ในการทำการอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับผมก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับพา Deltarket ไปถึง หมื่น ด้วยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับก็ในวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม